อืม โอ้ ผมลืมบอกทุกคนไปนะครับว่า เนื้อที่ผมกินอยู่เนี่ยเป็นเนื้อของเพื่อนผมนะฮะ
ชมทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผม BUBULIGHTNING นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมาทำเหมือนที่กูเคยบอกเอาไว้นะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือจะมาสอนวิธีเอาชนะพวก SkyBlock Lover ก็คือพวกชอบต่อขึ้นที่สูงนั่นเองนะครับผมเออ นะครับโอเคก่อนอื่นนะครับ ให้เราทำการนะครับ กดไปที่ skin shop นะครับ มันก็จะมีตัวละครเอ้ยไม่ใช่ดิมีสัตว์เลี้ยงของเราอยู่นะครับ ซึ่ง ใครจะเล่นมานานพอสมควรก็ ใครที่เล่นมานานพอสมควรนะครับ ก็น่าจะมีไอตัวละครตัวนี้นะครับนั่นก็คือบ๊อบบี้นั่นเองนะครับผมซึ่งไอ้เจ้าบ๊อบบี้ตัวนี้เนี่ยนะครับ ก็จะช่วยเรานะครับในการป้องกันความเสียหายจากการตกลงนะครับ ถ้าคุณอัพเต็มเนี่ยก็คือจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งไอ้ตัวนี้ก็จะสามารถ combo ได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ก่อนนะโอเค มันก็จะสามารถ combo กับเอ่อเขาเรียกว่าพรสวรรค์อันนี้ได้ครับ ก็คือตกจากที่สูงนั่นเอง นะครับผมพรสวรรค์ขนนกอันนี้นั่นเองนะครับผมก็ สามารถลดความเสียหายจากการตกได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จริงๆเราใช้แค่บ๊อบบี้ตัวเดียวก็ได้นะครับผม นะ ส่วนอีกอันนึงก็จะใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ผมใส่เป็นระเบิดหลอกนะครับ ก็คือระเบิดเพชรมี damage แรงขึ้นนั่นเอง ใครที่มีพรสวรรค์สูงแล้วนะครับ เนี่ยผมแนะนำนะครับ ให้เปลี่ยนจาก rune ดูดนะครับ เป็น rune เจาะเกราะ สักประมาณสามเม็ดก็ได้นะ เพื่อให้ damage เรามันเหนือกว่าคนอื่นนะ เพื่อให้เราแบบว่าอะไรอะ ได้เปรียบในการต่อสู้เองนะครับ แล้วอย่างหนึ่งก็คือแนะนำให้ ถ้าเกิดว่าใครอัพพรสวรรค์ไอเนี้ย เอ่อการป้องกันเต็มแล้วเนี่ยนะครับผมก็แนะนำให้เปลี่ยนจาก rune ป้องกันนะครับ เป็น อย่างอื่นแทนนะครับ เพราะว่ามันก็พอๆกับ rune ป้องกันแล้วนะครับสำหรับพรสวรรค์ที่อัพเต็มนะ ก็ถ้าให้ผมแนะนำก็คือแนะนำให้เป็น rune หนามนะครับ ก็จะป้องกันการดูดเลือดนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นอะไรที่โคตรโกงนะครับคือแบบ คือถ้าเราเอาไป combo กับพรสวรรค์ในการเอ่อ ในการตัดเลือดด้วยอะนะครับ คือเขาจะศัตรูจะดูดเลือดเราไม่ขึ้นเลยนะครับผมเออประมาณนั้นนะครับแต่แล้วกูก็มานั่งดูไอ้เหี้ยที่ฆ่ากูเนี่ยนะ ตั้งสิบวิโอ้โหพี่ชาย โอ้โหที่สิบหกเลยนะครับแม่ มา โอ้โหทีมเรานี่เห็นสีแดงก็ท้อนะครับสีแดงนี่ตัวตึงนะครับ แม่ง หรือว่ากูจะเป็นฝ่ายที่ต่อขึ้นที่สูงแทนวะ <laughs> ใช่ไหมเออกูน่าจะได้ต่อขึ้นที่สูงแทนนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรารีบไปบุกก่อนนะครับตอนนี้ เราจะโชว์ให้ดู เดี๋ยวเราไล่สีน้ำเงินให้ต่อขึ้นที่สูงก่อนนะ อืมพูดไปเฮียกว่าจะแพ้เขาก็ได้ ไปเพื่อน let's go let's go เว้ย
ทุกคนครับเราก็
เอาเลยเพื่อนทุบเตียงมันเพื่อน
ไปเลยนะฮะ
ทุบเตียงมันทุบเตียงมัน
ตุ้ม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 
เตียงมันเพื่อนเตียงมันเร็ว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 
แบบนี้เลย
ไอ้เฮียเพื่อนกู อ้าวโอ้โหย อ้าวตายแล้วตอนนี้เตียงไปแล้วไอ้น้องทำไงครับทำไงต่อขึ้นที่สูงเร็วต่อเออดี โอเคเดี๋ยว test ให้ดูนะครับวิธีสู้กับคนต่อขึ้นที่สูงนะ อืมเพื่อนกูมันก็ยืนอืออะไรเฮียมึงบ้าไปเลย กูปาระเบิดไฟใส่อย่างดีแม่งไม่กล้าเฉยนะครับ เพื่อนกูแหมตกขึ้นที่สูงแล้วนะครับ อันนี้ก็เรามีป้องกันการตกที่สูงแล้ว สิ่งที่เราต้องทำนะครับ ก็คือการซื้อธนูมหาปลัยนั่นเองนะครับเอามาต่อกรกับพวกนี้นะครับ อืม ยิงไปเรื่อยยิงขู่ไปก่อนนะครับ ยิงขู่ไป ยิงไม่โดนก็ช่างครับ ยิงขู่ไว้ยิงขู่ เออ ไอ้เหี้ยสีฟ้าทุบเตียงกูแก แม่งไปแก้แค้นเราใช่ไหมอ่าน่ากลัวจังเลย Perfect. โอเคหนีละ เอาจริงๆนะเราสามารถไปเอา ยาล่องหนกับยากระโดดสูงตรงกลางมาเพื่อเอาชนะได้นะครับนี่คืออีกหนึ่งวิธีที่จะชนะพวกนี้นะครับแต่ซึ่งเอ่อขอวิธีง่ายๆก่อนนะครับ คือถ้ามันยิงธนูมาเนี่ยเราแค่บล็อกหน้าเข้าไว้นะครับผม อ่า เราแค่บล็อกบล็อกลงบล็อกหน้าไว้นะครับ นี่อย่าให้มันยิงโดนนะครับ ง่ายๆนะครับ อืมบล็อกเลย แล้วเวลาเราจะต่อขึ้นที่สูงให้ไวนะครับ เราแค่ต้องสั่นนิ้วให้มันไวๆนั่นเองนะครับผมซึ่งหลายๆคนอาจจะทำไม่ได้นะเสียงกูสั่นเลยเฮียเวลากูทำกูทำไม่ค่อยถนัดนะครับแม่ง โอเคนี่ก็ต่อบล็อกไปนะครับเพราะคนส่วนมากยิงธนูไม่ค่อยแม่นหรอกนะจริงๆอ้าวยังไงยังไงครับยังไงครับ อ้าวโดดลงไปอย่างนี้ คิดว่าผมไม่กล้าหรอ หรือยังไง ฮะ อ้าวโดนกูแล้ว มา อืมโจมตี ยิงมัน ยิงไหมเออเนี่ยครับ วิธียิงธนูดักคนต่อขึ้นที่สูงครับก็คือยิงให้มันเหนือหัวเขาไว้นะครับเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องต่อขึ้นด้านบนอยู่แล้วนะครับ นะเพื่อแบบว่าแทนที่เวลา เวลาแบบว่าธนูปลิวขึ้นไปอ่ะมันมันช้าไงใช่ไหมเออจะไปเล็งให้โดนตัวเลยมันก็อาจจะไม่โดนนะต้องกะล่วงหน้าประมาณนั้น อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนอืมใจเย็น ผมไม่ได้ใส่รูนป้องกันมานะผมใส่รูนตัดเลือดมาเพราะฉะนั้นผมอาจจะตัวบางหน่อยนะครับ ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ โอเค อย่าวิ่งเร็วแป๊บ หืม บล็อกไม่มี โอเค ก็หาเล่นแบบว่า ฟาร์มพงฟาร์มเพชรไปก่อนนะครับตอนนี้ ค่อยๆเล่นไปนะจะรีบไม่ได้นะครับ ถ้าอยากจะชนะนะ เออ ถ้าใคร challenge สูงก็เรื่องของมึงนะครับ นี่ก็มาเกรียนคนในฐานเล่นเฉยๆนะครับมา มาตัดทรัพยากรเฉยๆเนี่ยนะอืม <laughs> มาตัดทรัพยากรฐานเล่น อันนี้อยากทุบเตียงก็ได้นะแต่ขี้เกียจนะครับเอาไว้ก่อน <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวคลิปมันสั้นเกินไปนะครับเออแหม โอเคตรงกลางนั่นใครวะน่ะ แป๊บนะต่อขึ้นก่อนโอ้ยมีนูบตีกู วิ่งหนีก่อนโอ้ยกลัวกลัววิ่งหนีวิ่งหนีกลัวกลัวเอาหวัดดีสู้กันหน่อยมา เย้สนุกจังเลย เย้สู้กันเย้จะตายแล้วเย้เฮือตายใครวะเนี่ย อ้าววิ่งหนีเลยเฮียนี่มันไอ้นูบที่ตบกูตกเมื่อกี้นี่ว่ะมามาสู้กันหน่อย อ้าวตายแล้วเหรอ ต่อแล้วเหรอ ไปไหนไปไหนตัวนั้นอะ อืมเน็ตแหลกด้วย ไว้ก่อนนะ ขอเล่นด้วยหน่อย โอ้โหเหลือแค่ผมกับสีเขียวแล้วนี่หว่า แต่ว่าถ้าผมทุบเตียงตอนนี้น่าจะมีคนต่อขึ้นที่สูงใช่ไหม ต้องลองละนะครับจังหวะนี้ ใช่ไหมเพื่อน ใช่ปะ เออ ฟาร์ม เดมรอก่อนนะครับตอนนี้เออเราชิวๆอยู่นะครับ นี่ โอเค ซื้อระเบิดอ่า สวัสดีเพื่อน อ้าวคุณตก ขึ้นก่อน อยู่ดีก็ตกแหมอยู่ดีๆก็วูบสวัสดีเพื่อนเจอกันเจอกัน อีกคนนึงเน็ตหลุดไปแล้วมั้งนะเพื่อนดูเพื่อนมึงดีนะเน็ตหลุดไปแล้ว ใช่ไหม อ่ากระโดดใส่ด้วยฟิลลี่ใช่ไหมฟิลลี่เออ ฟิลลงฟิลลี่ อ่า ตูม ตูมเรียบร้อย ทุบเตียงเลยเฮีย ไหนดูดิตัวนั้นอะวิ่งเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจมตีโจมตีต่อขึ้นที่สูงเร็วเร็ว เดี๋ยวมันเข้าเราได้ต่อขึ้นเออเออวิ่งหนีเออโอ้กลัวกลัวเออต่อขึ้นที่สูงแล้วอืมโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟันนะฟันนะต่อไปต่อไปอืมต่อไปอืมนั่นแหละเออ โอเค กว่าจะได้สอนแม่ง ต้องบังคับนะครับไม่บังคับนี่ไม่ได้สอนนะ แล้วไอ้นี่ใครเนี่ย มึงใครเนี่ยฮะ What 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 อ้าว อ้าวอ้าวกู ตกแล้ว
Bye, have a great time.
อ้าวอ้าวตี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะฆ่ากูไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยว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  ใจเย็นนะ ไอ้เหี้ยนี่มันฆ่ากูแน่เลย ขึ้นก่อนดึงกูขึ้นดิ โอ้โหรีช้าชิบหาย ขึ้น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 โอเค อ้าวไอ้ตัวนี้โดนกูแล้ว ลงมา ไม่มีบล็อกละสิอ้าวตายเรียบร้อย อืม ตัวนั้นใครอ่ะ เดี๋ยววิ่งตามอ่ะรอก่อนรอพี่ก่อนไอ้น้องพี่มาแล้วตอนเนี้ย หนีไม่รอดแล้วเข้าไปทำไม มันฐานสีฟ้าเขาเออพูดไปเรื่อยจริงๆเลยกูเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรจะพูดนะ พูดไม่รู้เรื่องก็พูดซะยาวเลยกูเนี่ยแม่งมา อืมอืมต่อขึ้นที่สูงไหมเพื่อนอ้าวตกแล้ว เฮ้ย ต่อขึ้นที่สูงได้เลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโจมตี เฮ้ยต่อขึ้นที่สูงเอออย่างนั้นแหละดีมากโอเค เราไป step two กันดีกว่านะครับอืม รู้สึกมันไม่ค่อยสนุกเลยว่ะมันกูแม่งจะฆ่าเขาตอนไหนก็ได้แต่กูไม่ทำอ่ะเฮียมันมันกูสนุกอยู่คนเดียวอ่ะเฮีย ว่าดีเลยโอ้ เนี่ยครับข้อเสียของการทำให้เกมกลายเป็นเกม pay to win นะครับแม่งคนที่แม่ง เติมเงินหรือแบบอะไรพวกนี้มันได้เปรียบอะเออนั่นแหละ จะขึ้นยังไงเนี่ย อ้าวไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันใครเนี่ย อืมต่อขึ้นเลยใช้ยากระโดดสูง กระโดดสูง มึงเข้ามาเฮ้ยจุ๊บเฮ้ย
えええええ
อะ
ええ
อะ
え。
เมื่อกี้ <laughs> อะไรวะ เมื่อกี้มันป่ามันมันป่าบอลลับ ทุยไอ้เหี้ย นะครับมั่วเมื่อกี้น่าจะตาฝาดนะครับ เอ้า โอเคนะครับนี่ครับวิธีสู้กับคนต่อขึ้นที่สูงนะครับก็คือแดกยาล่องหนแล้วก็ขึ้นไปตีแล้วไม่ก็ยิงธนูใส่นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันวางตุ๊กตาบาร์บี้ไว้ที่ฐานก็ไปหาซื้อระเบิดเพชรมาวางรอบตุ๊กตามันไว้นะครับผมเวลามันวาร์ปกลับเข้ามาแล้วก็ตุ้ม กลายเป็นโกโก้คันนั่นเองนะครับผมโอ้โหโอเคมาเรามาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ดีกว่านี่ครับผมคนแรก นี่ครับ จากคนที่ชื่อว่า เอ่อมาร์ตี้ เอ็กซ์ ดี นะครับ ที่ช่องชื่อ BUBULIGHTNING นี่คุณเคยโดนฟ้าผ่าเหรอครับโอ้โห ถ้าผมโดนฟ้าผ่านี่คุณน่าจะไม่ได้ทำช่องนะครับคุณน่าจะไปนอนอยู่ในหลุมนะครับตอนนี้โอ้โห โอเคต่อไปนะครับจากคุณ สกาย จี บี นะครับโอ้โหมาอีกแล้วเออ พี่อายุเท่าไหร่แล้วครับพี่มีแฟนออกหรือยังแล้วชอบทำอะไรที่สุดตอนเวลาว่าง โอเคมาทีละอย่างแล้วกันนะพี่อายุเท่าไหร่ตอนนี้ผมเอ่อปีนี้ผมจะอายุสิบเจ็ดนี่ครับผม นะแล้วก็พี่มีแฟนหรือยังอันนี้ก็ ยังนะครับนี่พี่แบบโสดอยู่นะครับกำลังหาคนอยู่นะครับมันก็ แล้วพี่ชอบทำอะไรตอนเวลาว่างนะครับโอ้โหอันนี้ก็ เบสิกก็ น่าจะรู้ๆกันอยู่นะกูก็คงจะเล่นเกมหรือไม่ก็ดูหนังตามสไตล์วัยรุ่นทั่วไปแหละนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับโอเคต่อไปนะครับจากคนที่ชื่อว่าโรเบอร์โรเบอร์เก้าเก้า เอ็กซ์ นะครับผม พี่จะเปิดหน้าตอนไหนครับเอาจริงผมก็เคยคิดเรื่องนี้อยู่นะว่า จะทำตอนไหนดีนะครับซึ่งก็ ผมคิดว่าน่าจะทำตอนที่ช่องถึง หมื่น sub หรือแสน sub นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่อยากเปิดหน้ามั่วนะครับเดี๋ยวมีคนเอาหน้าคุณไปทำอะไรแปลกๆอีกนะครับผมโอ้โห โอเคนะครับจากต่อไปต่อไปจากคุณเอ่อ X S S O T นะครับผมนะ เอ่อ คิว แอนด์ เอ พี่อายุเท่าไหร่นี่ตอบแล้วนะครับผมอายุเจ็ดนะครับแรงบันดาลใจของผมคืออะไรแรงบันดาลใจการทำ YouTube ใช่ไหม ก็ ต้องเริ่มมาจากสมัยก่อนนะครับผมเป็นคนที่แบบว่าตอนนั้นผมยังแบบแบเบาะอยู่นะครับแบบเออเจอแบบว่าพี่แจ็คเกิลนะเล่นเกม Minecraft พี่เต้อะไรพวกเนี้ยแชมป์เคเคนะสมัยนั้นสมัยแบบรุ่นบุกเบิกเขาเล่นกันนะครับผมรุ่นใหญ่รุ่นโตเขานะครับ ก็เห็นแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจนะหลักๆก็น่าเป็นช่องพี่เต้เนี่ยผมดูมากที่สุดนะครับผม คือแบบพี่เต้แกแบบมีสไตล์การพูดที่สนุกมากนะผมชอบดูคลิปพี่แกมากนะครับตอนนี้พี่แกก็ปิดช่องไปแล้วนะครับผมโอ้โหใครไปหาตอนนี้ก็น่าจะหาไม่เจอแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับพี่ชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุดครับอ๋ออันนี้ก็ ก็ไม่ค่อยตายตัวนะเอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบเกมไหนเป็นพิเศษจริงๆนะครับแต่เกมที่ผมเล่นมากที่สุดน่าจะเป็นเกม BlockmanGo หรือไม่ก็ Free Fire ซึ่งถามว่าผมชอบเกมไหนมากกว่ากันก็พอๆกันนะผม เอาจริงผมก็เริ่มเบื่อเกมแล้ว <laughs> โอเค ไปนะครับจากคุณซานนะครับผม อะไรวะเนี่ย อาร์ตีมเหรออ่านไม่ออกนะครับกูไม่เก่งอังกฤษนะตายเสีย พี่อายุเท่าไหร่อายุสิบเจ็ดครับพี่ทำ YouTube ปีที่เท่าไหร่ปีนี้น่าจะเป็นปีที่สามปีที่สี่แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเออ พี่ add ผมได้ไหมโอ้ได้เลยครับน้องเอา ไอ ดีมาเลยเนาะเออ สี่พี่ว่างไหมครับ ก็ ถ้าไม่ว่างกูคงไม่มาทำคลิปนี้นะครับผมโอ้โห อ่าโอเค พี่อย่าไปสนใจพวกที่ตอบคำถามเก๋ๆโอ้ขอบใจมากครับน้องน้องแม่งสุดยอดจริงๆนะเดี๋ยวพี่จะตอบน้องการตอบแทนนะ โอเค ผมตามพี่มาตั้งแต่หนึ่งถึง หกปีประมาณสิบไม่ก็สิบห้า เดี๋ยวนะ ช่องกูเพิ่งสร้างมาได้แค่สี่ปีนะเว้ยเหี้ย อะไรวะเนี่ย เป็นไง skin ผมโอ้โห ได้ร่างใหม่แล้วครับตอนนี้ นี่เพื่อนเรานะครับไปแล้วสีเหลืองเอ้ยสีเขียวนี่ว่า เฮ้ยใครวะ ไอ้เหี้ยน้ำเงิน ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเตียงกูไอ้สัสมานี่ ไปไหนวะ เฮ้ย ดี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  ไอ้ชนี่วิชาจิงโจ้อริโอห้าบาท อืมตายไปเฮีย โอเคมา ไปช่วยเขาหน่อยนะครับ มาละสีเขียวตัวนั้นนะ โอเค ตอนนี้แบบ มีอัปเดตใหม่นะใช่ไหมจำไม่ผิดนะมีโหมดกิจกรรมเข้ามานะครับผม อืม เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปเล่นโหมดกิจกรรมกันดีกว่านะครับทุกคน อ้าวหมดแล้วเหรอ ซื้อเกราะก่อนเฮียเดี๋ยวกูตาย โอเค ก็ตามบ๊อบบี้ เฮ้ยของอยู่บนนั้น เอาเลยเฮีย เจอเจออะไรเอาให้หมดนะครับตอนนี้ โอ้โหเพื่อนเราอย่างตึงนี่ มาละ คลิปนี้ผมไม่ได้ถ่ายในวันเดียวกันกับเอ่อไอคลิปแรกที่ทุกคนได้ดูนะที่ผมสอนอ่ะ อันนี้คือวันถัดมานะครับพอดีแบบกำลังจะตัดคลิปอยู่พอดี แล้วเข้ามาเล่นคนนี้เขาเชิญมาพอดีนะครับ ก็เลยมาเล่นเป็นเพื่อนเขาหน่อยนะครับ นะถ้าจะเล่นแบบไม่อัดคลิปมันก็ดูเสียมารยาทกับเขานะครับเออ อัดคลิปหน่อยแล้วกันนะครับแหมโอเค มาเกมไวซะด้วยไง ใช่ไหมเพื่อน โอ้โห วางก่อนไอ้เหี้ย อ้าว โอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ขอเลยแล้วกันเตียงเนี้ย อืมเอาเลยเฮีย ชิลเลย ไม่ต้องทำอะไรละมั้งเนี่ยเพื่อนตึงนะครับเออ โอเคนะ ฟาร์มของตรงกลางก่อน จะใครวะเนี่ยด้านบนโอ้โหตอนนี้กันเต็มเลยนะครับแหมสอนต่อเลยไหม <laughs> คลิปที่เป็นคลิปแยกนะเออเอามาใส่รวมกันเฉยๆนะครับ โอเค สีน้ำเงินตัวนั้นอะไปไหนแล้ววะสีเหลืองอยู่ด้านบนนะครับ เราจะกระโดดสูงนี่ วิธีสู้กับคนต่อขึ้นที่สูง อย่ากระโดดสูงก่อน ก็จะล่องหนตาม ปั๊บ เตรียมที่กันตกไว้ด้วย ขึ้นก่อน เตียงพังไม่ใช่ปัญหาของเราครับ โอ้โห เมื่อกี้ผมไปลองเล่นโหมดกิจกรรมมานะเล่นอย่างยากนี่ คือเลือดแต่ละคนนี่เยอะจัดๆนะครับอะไรวะเนี่ย What อ๋อน่าจะเป็นรูนใหม่นะครับ รูนใหม่เวลาแบบเขาโจมตีเราอะไรเงี้ย มันจะมีโอกาสที่จะโดนน้ำหมึกด้วยนะครับตอนนี้รูนใหม่เข้ามาเต็มเต็มมากเลยนะครับรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เพิ่มความเล่นยากขึ้นแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเออ เหลือน้ำเงินสามตัวนะตอนนี้ โอเคเหลือสองแล้วเฮีย ไหนดูดิอืมอยู่ตรงนั้นนะครับวิ่งใส่เลยเฮีย ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นตอนเนี้ยเพื่อนตึงเพื่อนตึง เสียเงินตรงนั้นน่ะมาสู้กับพี่ โอ้ชนะแล้วแหละตอนเนี้ยนะจริงๆไม่ต้องเล่นแล้วหรอมั้งเนี่ยเกมเนี้ยไม่ต้องเล่นแล้วกดออกได้เลยนะครับชนะแล้วนะชิวๆแล้ว กูยืนนิ่งๆก็ชนะแล้วตอนเนี้ยอืมใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมน้ำเงิน ใช่ไหมน้องน้ำเงินไปไหนแล้ววะ เฮ้ยลูกลิงกังวะนี่ หนีเก่งจริงนะโอ้โหไปไหนแล้ววะ ต่อตามก่อนไอ้เหี้ย อ้าวโจมตีพี่ไม่โดนแล้วตอนนี้ อุ้ย อุ้ย วิ่งหนีไป อุ้ย อุ้ย อ้าว